สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ เออหลังจากที่เลิกงานเสร็จแล้วนะคะแม่จิ๋มก็ มาป้อนนะคะ เป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิลกรอบๆนะคะ จากลุงเวทนะคะ วันเกิดลุงเวทนะคะ ท่านฝากป้อนนะคะอ่าแอปเปิลนะคะกรอบๆนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ บ้านเปี่ยมสุขนะคะห้าร้อยคะแนนนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ อ่ามีความสุขนะคะ มีสุขภาพนะคะที่แข็งแรงนะคะ อ่าปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ อุดมทรัพย์อุดมโชคนะคะ อุดมสุขนะคะ โชคดีมั่งมีร่ำรวยตลอดไปนะคะ อ่ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ขอบพระคุณอีกอีกครั้งนะคะ ที่ท่านนะคะ ป้อนนะคะแอปเปิลนะคะห้าร้อยคะแนนนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็ Happy Birthday นะคะ to ลุงเวทนะคะ Happy Birthday to ลุงเวทนะ นี่นะคะแอปเปิลนะคะห้าร้อยคะแนนนะคะ ได้มาเกือบจะเต็มตะกร้าเลยนะคะ ถุงนี้คือแม่จิ๋มนะคะ แบ่งให้อ่าเด็กๆนะคะ อยู่นี่สองเชือกนะคะ แล้วก็จะไปป้อนนะคะ ที่บ้านเปี่ยมสุขอีกนะคะ สี่เชือกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นบัวหิมะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านฝากบัวหิมะนะคะแม่จิ๋มก็ไม่เคยได้กินนะคะเพิ่งได้กินครั้งแรกนะคะ ท่านบอกว่าคนก็กินได้ช้างก็กินดีนะคะแม่จิ๋มก็เลยลองเอามาป้อนนะคะ ให้กับลูกๆนะคะ ตอนนี้จะให้เด็กน้อยทางนี้ได้ทานก่อนนะคะ พี่บัวกับน้องพลอยนะคะ ได้ทานกันก่อนนะคะ บัวหิมะนะคะอ่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่แม่จิ๋มได้กินได้ชิมได้ลองนะคะ ไม่เคยได้กินเหมือนกันนะคะ รสชาติมันก็อร่อยนะคะ เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็น้ำนะคะจะจะเยอะนะคะน้ำ <laughs> ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ อ่าเป็น อ่าเหมือนคล้ายๆมันแก้วนะคะ หัวใหญ่ๆนะคะ ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ ที่ฝากมาให้อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเอามาป้อนนะคะ น้องพลอยกับพี่บัวกรนะคะ ส่วนเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขเดี๋ยวก็จะไปป้อนให้ที่ที่บ้านเปี่ยมสุขต่อนะคะ ตอนนี้จะมาป้อนนะคะ ให้กับสองสีพี่น้องก่อนนะคะ มาเติมพลังนะคะ ให้กับเด็กน้อยนะคะเพิ่งจากแสดงเสร็จช่วงบ่ายนะคะแม่จิ๋มก็ถือโอกาสนะคะ มาป้อนทั้งแอปเปิลนะคะ แล้วก็ อ่าบัวหิมะนะคะ นี่นะคะ บัวหิมะ เกิดมาก็ไม่เคยได้กินได้ทานนะคะเพิ่งได้ทานยังถามพี่เขาอยู่ว่ามันคืออะไรนะคะ ท่านบอกว่าจะฝากบัวหิมะมาให้แม่จิ๋มนะคะแม่จิ๋มก็ไม่เข้าใจนึกว่าฝากครีมมาให้ทานะคะ ท่านบอกว่ากินได้อ้าวเป็นของกินเหรอนะคะตกลงเป็นของกินนะคะคล้ายๆมันแก้วนะคะแต่ว่าอร่อยกว่านะคะรสชาติดีนะคะรสชาติอร่อยกว่าต้องกราบขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะบัวหิมะนะคะหัวใหญ่ๆเลยนะคะฝากมาให้นะคะเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขนะคะท่านบอกว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะกินได้เฉพาะช้างนะคะคนก็กินได้นะคะแม่จิ๋มชิมแล้วนะคะอร่อยมากนะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้กินนะเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยรู้ด้วยว่าบัวหิมะคืออะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตป้อนก่อนเดี๋ยวล้างอีกทีก่อนล้างอีกก่อนล้างอีกก่อนเพราะน้ำอันฝุ่นนี่ มีแต่ฝุ่นนะคะ เราผ่าแล้วนะคะหั่นแล้วล้างแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็จะทำการป้อนเด็กๆนะคะมาลุ้นนะคะว่าเด็กๆจะกินหรือเปล่า อือหือ น้องพลอยบอกอร่อยมากๆเลยนะคะอู้หูดูทำตาดูทำตา เอาอีก เอาอีกพ่อเอาอีกอือหือ โอ้โหพี่บัวกินนะครับพี่บัวอร่อยอร่อยเลยครับ อืมโอ้โหอร่อยครับ โอ้โหเสียงเคี้ยว อืมอ่ะน้องพลอยบอกให้ป้อน พ่อต้องป้อนหนูพ่อต้องป้อนหนู อืมอืมอืมอร่อยเลยฟินเลยนะคะดูนางชอบใจติดใจเลยนะคะบัวหิมะแบ่งพี่บัวมั่งลูก อืมตัวเองจะเมาเรียบนะคะ อืมโอ้โหฟินฟินเลยพี่บัวบอกว่าฟินฟินเลยขอบคุณครับหิมะอร่อยอร่อยกรอบกรอบครับขอบคุณครับ อ่ะตามมาด้วยแอปเปิลนะคะเชือกละเจ็ดลูกนะคะแอปเปิลของพี่ อ่า บัวบานนะคะวันเกิดลุงเวทนะคะท่านฝากป้อนให้นะคะอาจาก่อนจาก่อนเร็วจาก่อน โอ้ยกลัวไม่ได้ทานนะคะอ่ะ สองลูก สามลูก โอ้โหดูโยกใหญ่เลยนะคะได้ทานแอปเปิล โอ้ยพี่บัวขอด้วยเสียงพี่บัวนะคะ อ่ะสี่ลูกแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อร่อยนะคะอร่อยดูนะคะ <laughs> ฟินเลยนะคะดูน้องพลอยได้ทานนะคะโยกใหญ่เลยนะคะ โอ้ยเสียงพี่บัวครับโอ้ยดูนะคะตานี้ฟินเลยตานี้ฟินฟินเลยนะคะดูกดไว้แน่นๆนะคะโอ้ยไม่แบ่งพี่บัวเลยนะไม่แบ่งพี่บัวเลยนะน้องพลอย อุ้ยดูกินทั้งกินทั้งโยกนะคะถูกใจเลยถูกใจนางนะคะเอาพ่อบอกว่าแถมมาอีกลูกหนึ่งโอ้ยหนอโอ้ยเสียงพี่บัวครับหล่อๆเลยพี่บัวบอกว่าขอมั่งขอมั่งนะคะพี่บัวบอกว่าขอกินมั่งนะคะ โอ้อายอยอายอย โอ้โห ผู้บ่าวอร่อยนะคะ โอ้ยหมดแล้วของตัวเองหมดแล้วไม่ต้องเลยนะของตัวเองหมดแล้วนะคะ โอ้โห อืมโอ้โหอร่อยไหมพี่บัว โอ้โหกรอบมากนะคะ กรอบกรอบโอ้เอาให้น้องอีกเอาให้พี่บัวแหละของน้องได้กินเยอะแล้วพอแล้วน้องพลอยแบ่งพี่มั่งหนูได้กินเยอะแล้วนี่นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูนางไม่พอใจอุ้ยดูนางไม่พอใจนางไม่พอใจ ทำไมพ่อไม่ให้หนูกินอีกอุ้ยน้องพลอยมีร้องอีกร้องอยากกินแอปเปิ้ลนะคะร้องอยากกินแอปเปิ้ลโอ้โห โอ้ยเอามาให้นางหน่อยมาอีกลูกหนึ่งนะคะเพราะว่าแบ่งไว้ป้อนนะคะที่บ้านเปี่ยมสุขอีกนะคะเชือกละ ห้าลูกนะคะยี่สิบลูกนะคะเก็บไว้ยี่สิบลูกโอ้ยมีการร้องขออีกนะคะโอ้โหทางนี้ก็จะเอาอีกดูนะคะพี่บัว <laughs> โอ้ยติดใจแอปเปิลนะคะแม่แม่ขาเด็กๆบ้านนี้ติดใจแอปเปิลนะคะโอ้ยพี่บัวถูกใจโอ้โหดูโชว์โลเลยนะคะ โอ้โหโชว์โลอยากขอกินอีกนะคะโชว์โลอยากขอกินอีกอุ้ยทางนี้ร้องขอเลยนะคะคุณพ่อบอกว่าหมดแล้วนางไม่ยอม <laughs> นางไม่ยอมนะคะ อ่ะ หลังจากที่ทานเสร็จแล้วนะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณพี่บัวบานด้วยนะคะ อ่ะ นั่งลงก่อนนั่งลงสวยๆก่อนค่ะนั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆค่ะนั่งลงค่ะน้องพลอยนั่งลง หนูไม่ฉนหนูจะกินอย่างเดียว หนูไม่ฉนหนูจะกินอย่างเดียวหนูไม่ฉนหนูจะกินอย่างเดียว <laughs> อ่ะอ่ะเร็วๆนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนเร็วนั่งสวยๆก่อนค่ะ นั่งสวยๆ นั่งสวยๆค่ะนั่งสวยๆนั่งยังไงนั่งสวยๆนั่งยังไงนั่งสวยๆ สวยๆค่ะสวยๆนี่โอ้ยดูปากยังเขียวอ่ะ สูงก่อน สูงจ้าอุ้ยเสียงไม่มานะคะเอาขึ้นสูงก่อนลูกอึบโอ้โห อึบ <laughs> พอบอกเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่พอใจยังไม่พอใจยังไม่พอใจ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ น้ำก่อนน้ำยังไงคะลูกน้ำน้ำยกยกล้อหลังเร็ว น้ำน้ำหนึ่งสองอึบโอ้ย อาจอาจจะค่าก่อนค่าสวยๆดีใจดีใจดีใจยังไงคะดีใจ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีใจดีใจดีใจ อ่ะต้องให้อีกแล้วนะคะไม่ได้แล้วนะคะ เอาเดี๋ยวแบ่งพี่เขาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะดูนะคะไม่ยอม ไม่ยอม โอ้ย ยังเมนเนาะ <laughs> โอ้ยมีการร้องขออีกนะแอปเปิลตลกนางจังเลยนะคะ <laughs> คุณพ่อบอกว่าหมดแล้วนางร้องขอเลยนะคะโอ้ย อ่ะ ดูปากนะคะเออ อ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณลุงเวทค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะบัวหิมะอร่อยอร่อยนะคะกรอบๆเลยนะคะถูกใจเด็กๆของเรานะคะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ อ่ะพี่บัวขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณลุงเวทก่อนลูกเร็วแอปเปิลกรอบๆเร็ว ขอบคุณลุงเวทขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีบัวหิมะอร่อยอร่อยกรอบๆครับอ่ะครับก่อนเร็วครับยังไงครับ ครับอ่ะโชว์สูงด้วยสูงด้วยสูงยังไงสูง ยกขาสูงด้วยโอ้ สูงก่อนสูงก่อนเร็วขึ้นสูงก่อนโอ้ โชว์หล่อเลยโชว์หล่อเลยโชว์นี่โชว์หล่อครับโชว์หล่อหล่อโอ้เก่งครับอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปป้อนนะคะที่บ้านเปี่ยมสุขต่อนะคะ ไปค่ะตามไปค่ะ อ่ะตอนนี้แม่จิมมาถึงที่บ้านเปี่ยมสุขแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาป้อนนะคะสี่สาวนะคะคุณแม่บ่อเงินนะคะพี่บ่อทองคุณยายวรรณาแล้วก็พี่ออมทองนะคะ อ่านี่นะคะ แอปเปิลนะคะตะกร้านี้เหลืออยู่สี่ลูกเพราะว่าคุณพ่อให้รางวัลน้องอีกนะคะก็เลยเหลืออยู่สี่ลูกนะนะคะน้องนั้นก็ห้าลูกห้าลูกห้าลูกนะคะแล้วก็บัวหิมะด้วยนะคะก็จะมีบัวหิมะนะคะให้กับเด็กๆนะคะ ที่บ้านเปี่ยมสุขของเราด้วยนะคะให้กับสี่สาวด้วยนะคะน้องพลอยพี่บัวทานยังไงนะคะเด็กๆทางนี้ก็ต้องต้องได้ทานด้วยกันนะคะเหมือนกันเลยนะคะไม่มีใครได้มากแต่ว่าวันนี้เอาไปให้น้องทางนู้นเจ็ดลูกเนื่องด้วยว่าเขาต้องเดินทางไปกลับนะคะสูญเสียพลังงานนะคะแม่จิ๋มก็เลย ให้ทางนู้นเยอะกว่านะคะแต่ว่าสีสาวของเราก็นี่นะคะบัวหิมะนะคะ เต็มๆเลยจัดมาพูนๆเลยนะคะกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะกราบขอบคุณนะคะลุงเวทนะคะกราบขอบคุณพี่โบบานะคะแล้วก็กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านเมตตานะคะเอ็นดูครอบครัวน้องบัวพลอยนะคะอ่าแม่จิ๋มก็จะเอามาป้อนนะคะสี่สาวทางนี้จะทานจะกินหรือเปล่านะคะสี่สาวของเราจะทานจะกินหรือเปล่า อ่ะไปเลยนะคะให้คุณตาพี่ออมทองนะคะเป็นคนป้อนให้นะคะเพราะว่าพ่อควานนะคะ ของเรายังมาไม่ถึงนะคะ น้องพลอยกับพี่บัวยังเดินทางไม่ถึงจ้าก่อนค่ะ จ้าก่อนค่ะพี่บัวทองจ้าก่อน โอ้โห โอ้โหเสียงหวานเลยนะคะอ่ะบัวหิมะก่อนกินค่ะ กินค่ะเด็กๆของเรากินนะคะแม่แม่ขา โอ้โหอร่อยอร่อยพี่บัวทองบอกอร่อยอร่อยนะคะดูนะคะ อือหือ อร่อยใช่ไหมคนสวย อร่อยไหมคะมอมแมมเลยนะคะ อ่ะช่วยก่อนช่วยอีกอ่ะเฉียงหน่อยเฉียงหน่อยเฉียงก่อนเฉียงก่อนค่ะ เฉียงก่อนค่ะ สิ นู่นคุณแม่นะคะเสียงคุณแม่นะคะ โอ้โหฟินฟินเลยค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณนะคะวันเกิดลุงเวทนะคะฝากป้อน แอปเปิลนะคะให้กับเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขนะคะแม่จิ๋มก็เอามาป้อนให้แล้วแล้วก็กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ฝากบัวหิมะมาให้เด็กๆนะคะแล้วก็ คนนะคะได้ทานด้วยนะคะ <laughs> ก็เพิ่งได้ชิมนะคะรสชาติบัวหิมะนะคะกราบขอบคุณอย่างสูงนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็พี่บัวบานลุงเวทด้วยนะคะอ่ะ พี่บัวทองทานหมดแล้วนะคะ โอ้โหเสียงเคี้ยวอร่อยเลยใช่ไหม อืมมาต่อไปคิวคุณแม่บ้างนะคะอาจ้าก่อนค่ะคุณแม่ขาจ้าก่อนค่ะเสียงด้วย ค่ะก่อนเร็วจ้ายังไงคะ เออเสียงหวานมาเชียวเสียงหวานมาเชียวอุ้ยดูมือโขเลยนะคะมือโขเลยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทานโอ้ยอยากให้ป้อนโอ้ยอยากให้ป้อนอีกโอ้ยหนอ อ้ำโอ้โหอร่อยเลยดูแววตาคุณแม่นะคะฟินเลยนะคะแม่แม่ขาฟินเลยจ้าโอ้ล่วงล่วงล่วง เก็บเอาลูกเก็บเอาเก็บเอานะคะล่วง หยิบยังไงให้ล่วง เอ้ยหนอ เด็กๆชอบทานนะคะ อ้ำโอ้โหดูแววตาคุณแม่นะคะ ฟินฟินอร่อยเลยโอ้โหกรอบมากนะคะแม่จ๋า โอ้โห โยนเข้าปากนี่แม่นมากนะคะ <laughs> โอ้ยสาธุบุญอีกครั้งนะคะสาธุบุญกับลุงเวทนะคะพี่บัวบานนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะบัวหิมะอร่อยมากนะคะเด็กๆของเราก็ทานกันทุกเชือกนะคะสรุปนะคะหมดแล้วจ้า โอ้ปะเดี๋ยวไปต่อพี่ออมทองกับคุณยายวันนานะคะยังไม่ได้ทานจ้ามาตามมาค่ะ เพราะว่าพี่ออมทองกับคุณยายตอนนี้เอามาไว้ข้างนอกแล้วนะคะเพิ่งเอาออกมานะคะ เพิ่งเอาออกมาอยู่ข้างนอกโอ้ยคุณยายอย่าเพิ่งวีนค่ะคุณยายนี่แม่ โอ้ยหนอ อย่าวีนอย่าวีนค่ะอาจ้าก่อนเลยพี่ออมทองจ้าก่อนเสียงจ้ายังไงคะถอนสายบัวสวยๆค่ะ สวยเออโหเสียงหวานมาเชียวเสียงหวานมาเชียวสวยอีกสวยอีกสวยๆค่ะ เออโหดีใจค่ะหนูจะได้ทานแอปเปิล โอ้โห อร่อยเลยนะคะเด็กๆของเราทานทุกเชือกเลยนะคะแอปเปิลนะคะรู้สึกว่าจะเป็นผลไม้ที่โปรดปรานนะคะของเด็กๆนะคะบ้านเปี่ยมสุขดูคุณยายของคุณยายเดี๋ยวได้ทานคุณยาย นี่โอ้โหโอ้โห รัวๆเลยนะคะพี่ออมทองนะคะถูกใจนางเลยนะคะแม่แม่ขาถูกใจนางเลยดูมือคุณยายเดี๋ยวคุณยายได้ทานค่ะคุณยายจ๋าเดี๋ยวคิวของคุณยายนะคะตามคิวค่ะตามคิวนะคะ โอ้โหอายอยอายอยใหญ่เลยนะคะทั้งบัวหิมะทั้งแอปเปิลนะคะ โอ้โหถูกใจพี่ออมทองเลยนะคะแม่แม่ขาดูนะคะ ถูกใจนางเลยดูนะคะฟินฟินเลยจ้า หมดแล้วจ้าอาจ้าก่อนจ้าอีกครั้งลูก เอ้ยอ่ะต่อไปจะเป็นคิวของคุณยายนะคะคุณยายอย่าพึ่งวีนนะคะคุณยายจ๋าอย่าพึ่งวีนอย่าพึ่งเหวี่ยงนะคะ อ่ะต่อไปคิวคุณยาย คุณยายไม่สวัสดีทำอะไรไม่เป็นนะคะโอ้ยอยากให้ป้อนโอ้ย อ้ำโอ้ยคุณยายนะคะ <laughs> อยากให้ป้อนอ้าปากรอเลยนะคะอ่ะทานแอปเปิลค่ะ คุณยายอินดี้ของเราทานแอปเปิลนะคะ อืมให้ป้อนนะคะโอ้ยเนาะคุณยาย แอปเปิลนี่เป็นผลไม้โปรดปรานนะคะเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขเลยนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ยถึกใจค่ะคุณยายแซ่บบ่นอนัวบ่นอ อ่ะ บัวหิมะก็ทานนะคะ สรุปเด็กๆของเราชอบทานผลไม้นะคะ บัวหิมะก็ทานค่ะ แอปเปิลก็อร่อยนะคะ บัวหิมะก็อร่อยนะคะ สาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ สาธุบุญนะคะ กับพี่บัวบานด้วยนะคะ ลุงเวทนะคะ Happy Birthday ลุงเวทนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ อ่าผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ขอขอให้ท่านนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ สุขีสุขขังมีสตังค์เป็นหมื่นเป็นล้านนะคะล้านล้านเลยนะคะร้อยล้านพันล้านเลยนะคะ อ่า ร่ำรวยนะคะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ เออหมดแล้วจ้าคุณยาย <laughs> โอ้ย โอ้ยหมดแล้วจ้าหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เด็กๆของเราหมดแล้วค่ะคุณยาย หมดแล้วนะคะ อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอพักความน่ารักและความอร่อยอร่อยนะคะ ของเด็กๆนะคะ บ้านเปี่ยมสุขของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ